โอ้โห หลับไปแล้วครับผม อ้าวใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นก่อนนะฮะช่วงนี้ครับ I AM SIAM Surround ของเรานะครับเราจะมาพบกับสองหนุ่มหนึ่งสาวนะครับซึ่งเขามาพบกันที่ห้องหมายเลขสามสิบเก้านะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งให้กับวง Room สามสิบเก้า ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่นะฮะสามสมาชิกตัวจริงเสียงจริงนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเลยครับผม
ครับสวัสดีครับ แว่นใหญ่ครับผม
นี่
สวัสดีครับผมทอมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมนค่ะ
นี่นะฮะก็เป็นสามสมาชิกจากวง Room สามสิบเก้า นั่นเองนะครับเดี๋ยวต้องถามก่อนเลยจุดเริ่มต้นนะครับสามคนนี่มารวมตัวกันได้ยังไงทำไมห้องสามสิบเก้านี่เป็นห้องใครอะไรยังไงฮะ
เอ่อห้องสามสิบเก้านี่เป็นห้องของเพื่อนนะครับซึ่งช่วยในการตัดต่อแล้วก็อัดเพลงด้วยครับผม
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้อยู่ในวงเราด้วย
ก็ ก็ช่วยๆกันทำตอนแรกไม่ได้ไม่ได้เอ่อ
อ่า
เราไม่ได้ตั้งใจจะเป็นวงอยู่แล้ว
คือทำกันเล่นๆเออใช่
ครับ
ทำกันเล่นๆนะครับแล้วก็
อ่า
ก็ไปใช้ห้องเขาง่าย
อ่าไปใช้ห้องเขาห้องเราคือไม่มี
เรา
ๆไม่มี
นี่
แม้แต่ห้อง
ครับผม
ครับ
ยังไม่มีเลยไม่มีเลย
<laughs> อ่าเราไปใช้ห้องเขาแล้วยังไงครับ คือรู้จักกันอยู่แล้วสามคน
ก็ เอ่อคือประมาณเจ็ดหกปีที่แล้วครับผมก็ไปเรียนต่อแล้วก็ได้เอ่อเล่นดนตรีกลางคืนนะครับแล้วก็ได้รู้จักกับทอมประมาณ
อืม ครับ อืม
ประมาณปีถัดมาครับแล้วก็สองปีถัดไปก็ได้พบกับมน
ครับ
ครับที่นั่นแล้วก็ เล่นในวงเดียวกันนะแต่ว่ายังตอนแรกมีสมาชิกหลายๆคน
ครับผม อืม
เล่นไปเล่นมาก็ เหลือแค่นี้ครับ
ครับผมคือสมาชิกนี่คือไปไหนครับหรือยังไงเล่นไปเล่นมาหรือเท่านี้
ก็ ไปได้ดิบได้ดีก็มีอย่างเป็นพบทออะไรเงี้ยก็เออเล่นกัน
อ๋อ ครับผมเขาก็ไปออกอัลบั้มออกเทปกันอันนี้อยู่สังกัดเดียวกันนี่เออนะอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนคือตอนนั้นเนี่ยความคิดแรกของเราคืออะไรที่แบบทำคลิปลง
ใช่
YouTube ซึ่งหลายคนรู้จักเราจาก YouTube มาก่อนใช่ไหมเออตอนแรกคิดอะไรกันอยู่ถึงอยากทำลงมาโพสอะไรอย่างเงี้ย
ก็เออไม่ได้คิดอะไรมากครับก็คืออยากจะทำกันแบบสนุกสนุกกันเฉยๆเพราะว่าเรา
ครับ อืม
ในช่วงนั้นคือจริงๆแล้วพี่แว่นใหญ่คือโดนลดชั่วโมงทำงานเราก็เลยมีวันว่างหนึ่งวันพร้อมกัน
อืม ครับ โดนลดชั่วโมงทำงานนี่คือคือเขาจ้าง
คือว่าทำงานประจำอยู่แล้ว
เขาจ้างเราน้อยลง
ใช่เขาตัดชั่วโมงทำงานเรา
ครับ ครับผม นะฮะ
ได้เงินน้อยลงเราก็เลยเกิดเวลาว่าง
ช่วงช่วงนั้นก็เลยมีเวลาว่าง
เวลาว่างแล้วก็
โอ้ยนี่เนี่ยต้องถ้าไม่โดนตัดงานนี่ไม่ได้เจอ Room สามสิบเก้าเนี่ยเอออ่ะพอมีเวลาว่างแล้วเราทำยังไงฮะ
ไม่ได้เจอ
ก็เลยคุยกันว่าโอเคเราจะทำ
อืม
ใช
เอ่อ
ค่รับ
วิดีโออัดคลิปแล้วก็อัปโหลดบน YouTube กันก็คือแชร์กันในกลุ่มเพื่อนในอเมริกาแล้วก็
อืม ครับ
เราสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ว่าเออเรามีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่าหรือว่าอะไร
อืม
ค่ะ
นะฮะแล้วแล้วคนที่อัดให้เรานี่เป็นคือเป็นเพื่อนเจ้าของห้องนั้นเลยสามสิบเก้า
ใช่
อืม
ครับก็ช่วยๆกันทำก็ทำเท่าที่ทำได้
นะครับซึ่ง อืม อุปกรณ์เขาดีมากเลยนะผมฟังเนี่ยเสียงอะไรชัดหมดเลยนะใช่ไหมฮะ
คือจริงๆแล้ว คือทุกอย่างก็คือแบบ
เป็นของที่มีอยู่แล้ว
ของที่ ใช้
อ่
ค่ะ
คือเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นของเก่าบ้างของอะไรบ้างเอามา
า อืมอืมอืม
รวมๆกันใช้เท่าที่มีครับอย่าง
ครับ
ค่ะ
อย่างขาตั้งไมค์มันไม่ค่อยดีเราก็เอาถุงข้าวสาร
ครับผมนะฮะมาทับไว้แต่ว่าในคลิปคือไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
อ่าไม่เห็นนะฮะ
เอากระเป๋ามาแขวนถ่วงไว้บ้างอะไรบ้าง
อืมนี่เบื้อง
ใช่
แอร์เราก็ปิดแอร์ให้ให้มัน
<clears throat> ปิดแอร์ปิด
ครับเบื้องหลัง
เงียบๆ
หน้าต่าง
ความสำเร็จนะครับนั่งร้อนนั่นคือเอาแต่นั่นอาจจะไม่ร้อนมากที่ต่างประเทศ
ร้อนนะร้อน
ร้อนมากร้อนมากค่ะ
เอาร้อนนะครับร้อนนะฮะ
ปิดแอร์ปิดหน้าต่างปิดทุกอย่างเพื่อไม่ให้เสียงเข้าแล้วก็
ครับ
พออัดอัดเสร็จพอ take ปุ๊บเราก็วิ่งไปเปิดแอร์เปิดกระจก
อืม แบบ
ใช่
เออใช่
แบบถึงอย่างนั้นกันเลยทีเดียวนะนี่เบื้องหลังความสำเร็จนะฮะแล้วเพลงแรกที่เราทำเอาโพสต์ลง
สไตล์ อย่างนั้นเลย
YouTube คือเพลงอะไรครับ
เข้ากันไม่ได้ครับเพลงแรก
เออทำไมถึงเอาเพลงนี้ลงมา
ก็ตอนนั้นก็
จริงๆเป็นเพลงที่พวกเราชอบกันนะคะแล้วก็คิดว่า
ใช่เราก็ร้องร้องอยู่แล้วด้วย
มันเป็นเพลงที่อ่าทอมร้องแล้วเนี่ยมันเข้ากับทอมมากๆเลย
อืมคือตอนนั้นทอมเป็นอารมณ์นั้นอยู่หรือเปล่า
เหมาะมาก อ๋อ
ก็ไม่เชิงครับแต่ว่าคือทอมร้องเพลงนี้อยู่แล้วเวลาตอนกลางคืนที่ทอมไปร้องที่ร้านอาหารเราก็รู้สึกว่าทอมชอบเพลงนี้
ครับ อ่า ครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่โพสต์เพลงนี้ลงไปนะครับตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ายอดวิวคนดูเนี่ยถึงสี่ล้านห้าแสนกว่าวิวแล้วโอ้โห
อืม
นี่เรามีคลิปสั้นๆให้ดูด้วยนะฮะหลายๆคนคงดูแล้วแหละนะแต่เผื่อใครยังไม่ได้ดูนะครับ
อันนี้
ที่อยากทำดีๆกับเธออีกสักครั
ผมยังยาวอยู่มาก
้
จริงๆทอมดูเองสองล้านแล้ว
ที่
เอาละฮะ
เสียใจ
ฮะ
กอดไว้
แล้ววันว่างของพี่แว่นใหญ่นี่ก็คือนะหนึ่งวันก็
ทั้งน้ำตา
ก็นั่งกด
มานั่ง
ก่อนจะ
นั่งกดคลิป
เนี่ย
ยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้
นะฮะ
อืม
นี่นะฮะ
อืม
ก็นะฮะก็มีคนก็มาดูแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็พอหลังจากคลิปนี้โพสต์ไปครั้งแรกแล้วเนี่ยคลิปต่อมาเราก็ทำอีกออกมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ก็จริง
คือคือเพราะว่าอันแรกมันกระแสดีหรือเปล่าเราถึงได้อยากทำต่อหรือว่า
ไม่ใช่ครับ
ๆไม่เลย
เราทำไว้อยู่แล้ว
จริงๆตอนแรกเนี่ยทำไปมีคนดูไม่ไม่กี่ร้อยวิว
เราทำทำไป
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็เลยทำคลิปที่สองเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มสนุกแล้วก็อยากมีเพลงคู่บ้างไหมให้มนร้องคู่กับทอมแล้วก็ทำไปทำมาก็เริ่มแบบเฮ้ยเปลี่ยนมุมบ้างไหม
อืม อื
เออแล้วก็นัดกันทุกวันอังคารนะมาทำแล้วก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆยิ่งทำยิ่งสนุก
ม ครับ ยิ่งทำยิ่งสนุกจนด้วยความสนุกเนี่ยแหละจนมันฮิตมากคนแบบส่งต่อๆกันนะฮะโด่งดังมีทั้งเพลงไทยเพลงสากลนะครับโพสต์เยอะมากก็ที่สำคัญเนี่ยที่สังเกตได้เลยคือจะมีเพลงของพี่บอยโกสิยพงษ์เยอะมาก
ใช่
ใช่ไหมครับรู้สึกชื่นชอบอะไรตัวพี่บอยพิเศษหรือเปล่า
ครับ ก็ผมว่ามั่นใจว่าทุกๆคนก็ชอบพี่บอยอยู่แล้ว
อืม
นะครับผมอย่างผม
อืม
ครับ
ก็คือเหมือนแบบว่าเด็กๆก็ฟังเพลงพี่บอยอยู่แล้วด้วยความที่ว่ามีพี่ชายแล้วก็พี่ชายเขาชอบฟังอะไรเงี้ยผมก็เหมือนซึมซับมาอะไรเงี้ย
อืม ครับ คือโตมากับยุคเบเกอรี่เลย
ใช
ใช่ใช่
่
ตอนนั้น
ตรง
ช่วงเราก็เล่นเพลงพี่บอยเยอะมากอยู่แล้วค่ะในร้านอาหารที่นู่นแล้วเราก็ชอบแล้วก็เหมือนกับเพลงของพี่บอยมันเป็นเพลงที่แบบฮิตตลอดกาลอยู่แล้วค่ะเล่นเมื่อไหร่ก็ก็มีคนชอบ
อืม อ่าใช่ ครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีจดหมายฉบับหนึ่งส่งมาใช่ไหมฮะจากหน้าซองว่าบอยโกสิยพงษ์
ใช่เป็น
นะครับ
อีเมลฉบับ ส่งมาฮะ
ส่งมาแล้วตอนนั้นไอ้ครั้งแรกที่ส่งมาให้เราคิดแบบว่าเป็นพี่บอยจริง
ไม่คิดหรอกครับก็
เออไม่คิดเลย
ว่าโดนหลอก
เออ
ๆต้องมีคนแกล้งอะไรอย่างนี้เออ
ใช่ใช่เพราะว่า แบบธรรมดาต้องมีคนหมั่นไส้บ้างแหละอะไรเงี้ย
เออแล้วก็ส่งเป็นพี่บอยมาหลอกให้ไปโอนตังตู้ เอ ที เอ็ม อะไรอย่างนี้
อ่าบางทีเขาเห็นว่าพี่แว่นใหญ่หน้าตาดีกว่าเขาเขาก็หมั่นไส้อะไร
ใช่
อ๋อหมั่นไส้กันอืม
เข้าใจเข้าใจ
นะฮะไม่แต่แต่พอส่งมาปุ๊บเนื้อความในนั้นจำได้ไหมที่อ่าน
จำได้จำได้ครับก็เปิดมาบอกว่าเอ่อเอ่อ
เขาบอกว่าอะไรบ้างครับ
นี่คือบอยโกสิยพงษ์จากค่ายสังกัด LOVEiS
อ่า
อยากชวนเอ่อพวกเรา Room Thirty-nine ไปร่วมงานด้วยมีโอกาสที่จะได้กลับเมืองไทยไหมอะไรเงี้ย
อืม หลังจากนั้นนี่ยังไงครับเชื่อหรือยัง
ไม่เชื่อ
ไม่
ก็ก็กะว่ากะว่าโดนหลอกก็เล่าให้ทั้งสองคนฟัง
ใช่
ครับ
แต่ว่าก็ยังแบบมีกระจายว่าเฮ้ยโทรไปถามตู่หน่อยว่า
อืม
ตู่รู้เรื่องบ้างหรือเปล่าถ้าเป็นเรื่องจริงเลยซึ่งคิดว่าไม่จริงตู่ก็บอกว่าไม่จริงหรอก
อ่า เออ <laughs> เออเออ
ตู่ไม่ใช่อะไรเงี้ยก็ก็คิดว่าไม่ใช่ก็ตอนนั้นก็คิดว่าไม่ใช่กันหมดแล้วก็
ครับ
อืม
แต่แล้วตู่ก็ยังลอยเลยลองโทรไปเช็คที่พี่บอยดูว่าใช่หรือเปล่าปรากฏว่าเป็นพี่บอยจริง
อืม ครับ
ซึ่งก็เกือบไปเกือบ เกือบ
เกือบจะไม่สนใจแล้ว
เกือบ <laughs> ถ้าถ้าตู่บอกว่าเออไม่ใช่แล้วเราก็ไม่ได้คุยอะไรเงี้ยกับพี่บอยก็คงไม่ได้
อืม นะฮะแล้วแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มาร่วมงานพี่บอยแต่ตอนนั้นนี่เราก็ยังเอ่ออยู่ที่ยังเรียนกันอยู่ที่นู่นด้วยแล้วจะแบ่งเวลายังไงบินกลับเมืองไทยต้องกลับไปเรียนตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับทำงานลำบากหรือเปล่า
ก็ตอนนี้นะครับผมก็เลยแบบว่าพักการเรียนก็คือ drop มาไว้ก็คือคุยกับอาจารย์ก็คือมีช่วงระยะเวลาของการ
อืม drop เอาไว้ก่อน
drop เราแต่เราแต่ว่าตอนที่มาก็คิดเยอะเหมือนกันครับว่าจะยังไง
อ่ะฮะ อืมเพราะว่ามันเหมือนเหมือนเราเปลี่ยนเปลี่ยนการใช้ชีวิตไปเลยใช่
ใช
ใช่
ไหมฮะ
่ใช่
คิดคิดกันนานมากประมาณหนึ่งวันนะครับ
ประมาณหนึ่ง
ครับ
อืม
วัน
ผมแล้วก็ตัดสินใจนั่งเครื่องบินมาทันทีเลยนะ
คือคิดนานมากไม่ได้ครับกลัวพี่บอยเปลี่ยนใจครับ
นะฮะแล้วคือทั้งสามคนนี่ก็คือจริงก็ drop เรียนไม่เหมือนกันหรือเปล่า
เอาผมทำงานแล้วก็เลย
อ่า คุณไม่อยากทำงานแล้ว ครับผมนะฮะก็คือเป็นพี่ใหญ่เป็นพี่ใหญ่ของวง
เขาอะไรกัน
นะครับ
ก็ ก็คือตัดสินใจลาออกจากงาน
นะครับผมหลังจากที่เขาลดงานเราไปหนึ่งวัน นะฮะเราก็ตัดสินใจลาออกไปเลยนะฮะเออเราก็ไปกันมาละสามคนมนก็เรียนอยู่ที่นู่นด้วยเหมือนกัน
ใช่
ก็เรียนด้วยทำงานด้วยค่ะ
ก็ drop ไปเลย
ตอนนั้นก็ก็เลิกเรียนไปเลยแล้วกลับมาเลย
กลับมาอยู่ที่เมืองไทยเลยนะฮะตอนนี้ทั้งสามคนก็
ใช่
เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆนะฮะแล้วก็มีซิงเกิลแรกออกมาแล้วด้วยนะครับคือเพลงหน่วง
ครับ
เพลงนี้มีจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปยังไงแล้วไอ้หน่วงนี่มันคือยังไงครับ
เริ่มต้นจากเรา ทำทำนองเพลงนี้ขึ้นมาครับแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเพลงรัก
อ่า
ก็เอาเพลงนี้ไปให้พี่บอยฟังแล้วก็คุยกันว่าจะเขียนเพลงรักอะไรเงี้ยพี่บอยก็บอกว่ามันเป็นเพลงรักทั่วไปมันธรรมดาไปเราต้องหามุมมองที่มันแปลกขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย
อืม ครับผม อืม ครับ
ก็เลยนั่งคุยกันว่าจะเอามุมมองอะไรที่มัน ที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง
อืมอืม
ก็เลยจำความรู้สึกตรงนี้ได้ที่มันเป็นความรักแบบไม่แน่นอนไม่ชัดเจนแล้วก็ สุขก็ไม่เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
คืออารมณ์เหมือนกับว่า เหมือนผู้หญิงเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไงฮะหรือแบบ
ก็ไม่รู้ไงครับแบบอารมณ์แบบว่าเราก็มีความสุขในแต่ละวันแต่เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงหรือว่าตอนนี้เราเป็นอะไรไม่ชัดเจนไม่เข้าใจแล้วก็
อ่า อืม
อืม
เหมือน
แต่ก็มีความสุข
เหมือนความรู้สึกเหมือนคนคุยคุยกันอยู่แต่ไม่รู้ว่าฐานะคืออะไรอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเราก็ยังแบบ
ใช่ ด้วย แล้ว
อยากจะชัดเจนไปเลยแต่ก็กลัว
แต่ก็ไม่กล้าด้วย
อะไรอย่างนี้เดี๋ยวบอกเขาไปแล้วเขาเลิกคุยกับเรามาทำยังไง
คือเหมือนกับว่าเขาก็อาจจะดีกับคนอื่นๆด้วยซึ่งเขาอาจจะเป็น
อืม
friendly หรือว่าอาจจะเอ่อดีแบบแบบเดียวกับที่ดีกับเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะไร
อันอันนี้คือประสบการณ์ตรงหรือเปล่าครับเวลาพูดดูดูอินดูอินมากดูแบบ
ก็
อึกอัก
มันมาจากข้างในเหลือเกิน
สังเกตทุกคนจะเงียบรอฟังพี่แว่นนะคะ
นะฮะแล้วดูดูสองคนลุ้นมากเลยเออเออเออว่าแว่นใหญ่ว่าอะไร
ก็มันเป็นเป็นประสบการณ์ช่วงวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับคิดว่าคิดว่าทุกคนน่าจะเคย
ครับ ตอนนั้นเป็นยังไงครับช่วงวัยรุ่นไม่หมายถึงว่าประสบการณ์เรื่องนี้ครับเรื่องเนี้ย
อ๋อ
ที่
มันเป็นแบบเก็บเล็กผสมน้อยมามากกว่าไม่ใช่แบบว่าเจออะไรมาจังๆ
ครับอ๋อไม่ เรื่องเดียวใช่ไหมฮะแล้วก็เพลงนี้เนี่ยก็ร่วมงานกับพี่บอยกฤษณพงศ์กับพี่ไก่สุธีด้วยนะฮะสองคนนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นสุดยอดแห่งตั้งแต่เบเกอรี่แล้วนะครับทั้งพี่ไก่พี่บอยเลยเป็นร่วมงานกันเป็นไงบ้างครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็สนุกมากนะคะพี่บอยก็เวลาแต่งเพลงพี่บอยก็จะสอนตลอดว่าโอเค
อืม
เอ่อให้ทำขั้นตอนแบบนี้สิจะได้แต่งได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็เวลาเราเกรงๆกันอยู่ในห้องอัดเนี้ยค่ะพี่บอยก็จะแนะนำตลอดว่าเฮ้ยเราไม่ได้เอาจริง
อืม
ซ้อมๆแต่อัดไปแล้ว
หลอกเรา
<laughs> อัดไปแล้วเรียบร้อยเลยค่ะ
แล้วเราเอาจริงไหมครับตอนที่บอกที่บอกยังไม่เอาจริงซ้อมๆเนี่ย
เราก็ซ้อมๆไม่รู้ตัวแต่ว่าตอนซ้อมมักจะดีกว่าของจริง
ใช่
อ่าใช่ใช่ไหม
อ่า
โดย
ส่วน
คือ
เฉพาะ
ส่วนมากก็จะเป็นพอพอรู้ว่าอัดจริงแล้วนะคำนี้จบปุ๊บทุกคนจะเกิดอาการ
พวกเราเป็นประเภท ใช่
ใช่
เกรงขึ้นมา
ค่ะ
โดยเฉพาะผม
พี่แว่นใหญ่นี่จะชัดเจนมาก
คือทอมอัดร้องประมาณแป๊บเดียว
ครับ ครับผม
แต่ก็ของผมนี่คือกีตาร์ส่วนใหญ่เวลาส่วนใหญ่จะอัดกีตาร์
อ่า
ๆสามวันได้
เพราะ ใช่เพราะบอกว่าเอาจริงแล้วเท่านั้นผมก็จะเล่นผิดเลย
ครับ
ใช่
<laughs> งั้นต้องบอกว่า
แต่พอซ้อมก็จะลื่นมากอะไรเงี้ย
เออก็ต้องบอกว่าอ่ะอันนี้อันนี้ซ้อมนะแว่นใหญ่
อ่ายังไม่เอาจริง
นะยังไม่เอาจริงนะนะฮะก็สามวันได้เป็นเพลงนี้ขึ้นมาซิงเกิลแรกยากไหมครับทำงานเข้าห้องอัดครั้งแรกกันหรือเปล่าที่เข้าห้องอัดกัน
ครั้งแรกครับผมในการอัดก็ค่อนข้าง
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก
ผมว่ามันก็ไม่เชิงว่ายากมาก
ไม่ยาก
อืม
อืมแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าเราค่อนข้างใหม่ด้วยเราก็เลยเกรงๆแล้วก็กลัวด้วยความที่ว่าเราขี้กังวลด้วยไม่รู้ว่าออกมาเราจะเป็นยังไงบ้างจะร้องอย่างนี้ดีไหมเล่นอย่างนี้ดีไหมหรือจะ
ครับ อืม อืม
อืม
เพิ่มเติมหรือจะแก้ไขอะไรตรงไหนหรือเปล่า
เราด้วยด้วยความที่มันเป็นเพลงของเราเงี้ยค่ะเรา
ครับ
เออ
แบบเป็นคนแรกที่เราต้องร้องเราก็เลยปกติเราจะ cover เพลงคนอื่นใช่ไหมคะที่ที่เสร็จมาอยู่แล้วเงี้ย
ครับผม อ่า
เราต้องมาเริ่มใหม่ว่าเราควรจะร้องยังไงออกแบบดีไซน์การร้องอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เราก็จะต้องนั่งคุยกันใหม่
ครับอย่างในเพลงเนี้ยมันเอ่อเป็นช่วงเพลงที่แบบอึดอัดเงี้ย
ครับ ครับ
ทอมก็ต้องอึดอัดให้สมจริง
ใช
ครั่บ
แต่ตอนเวลาที่ทอมร้องสบายมากเนี่ย
อ๋อทอมดูสบายมาก
อืม
เออ
แล้วเลยต้องทำให้ทอมอึดอัด
พี่ไก่สุธีก็พยายามแบบทอมต้องอึดอัดกว่า
ไม่ได
คือ
นี้
้อืม
พี่ไก่ก็มากดดันกันทีเดียวพี่ไก่ก็มา
ใช่ใช่ทอมก็สักพักหนึ่ง
ต้องทำให้มีอารมณ์กว่านี้
เออแล้วทำ
ครับ
สักพักหนึ่งก็ก็เริ่มมีอารมณ์แล้ว
ไปทำมา มีไม่ลง
ครับคืออารมณ์แล้วมีอารมณ์นี่คือยังไงฮะโมโห
อารมณ์
อารมณ์อิน
ไม่ได้แล้วที
inner inner
อ๋อหมายถึงว่าอารมณ์เกี่ยวกับเพลงใช่ไหม
ใช่
นะฮะแล้วก็ออกมาเป็นเพลงนี้ให้เราแบบฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองไปแล้วครับเพลงหน่วงนะครับตอนนี้ต้องถามเลยว่าหลายๆคนต้องรออยู่แล้วว่าซิงเกิลต่อไปเนี่ยจะได้ฟังเมื่อไหร่เป็นเพลงเร็วเพลงช้าหรือเป็นยังไงฮะมีแย้มๆได้ไหม
ก็เอ่อ ซิงเกิลที่สองก็ประมาณเอ่อปลายเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็ส่วนจะเป็นเพลง
ใช่ค่ะ
ครับผม
เร็วเพลงช้าเพลงกลางๆยังไงเนี่ยเราก็ต้องติดตาม
อืม
อ่า
ดู
เซอร์ไพรส์ค่ะ
<laughs> เพราะเราเราเขียนไว้แล้วเราก็มักจะเลือกเอาตอนใกล้ๆที่จะต้องปล่อยแล้ว
อืม อ่าอันนี้เป็นชีวิตใครครับเพลงนี้
เออ เอ่ออันอันนี้อาจจะไม่รู้กันนะ
อาจจะอาจจะเป็นอ่า
<laughs> ไม่รู้จะโยงได้ไง
มันอาจจะเป็นด้านที่ดีกว่าหน่วงหน่อยอ่ะเพราะหน่วงแบบ
อ่า
อืม
อึดอัดไปแล้วใช่ไหมคะอันนี้อาจจะโรแมนติกขึ้นมา
ครับ อ่าโรแมนติกขึ้นมา
เอ๊ะ
หรือเปล่า
หรือเปล่า
หรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตามดู
เอ๊ะหรือจะสนุก
ดูว่าเป็นเพลง
ไม่นานใช่ไหม
สนุกสนาน
ไหน
ครับไม่นานใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่น่า
ขอคิดตัวก่อน
ประมาณปีหน้า
อ่า
ได้สิงหาปีหน้าแน่นอนนะคะได้ฟัง
โอเคครับผมนะฮะก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของ
ได้ฟัง
Room สามสิบเก้า นั่นเองนะครับแต่วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ด้วยวันนี้แฟนคลับมากันเยอะมาก
ครับ
นะครับผมยังมีข้างนอกอีกนะฮะนี่นะฮะที่เขาเดินมาอ่ะตกใจนะไม่ได้ผมไม่ได้ทำว่าอะไรเลยอ่ะ ก็วันนี้เราให้แฟนคลับเนี่ยเขามีหมายเลขประจำตัวกันอยู่นะครับ
ครับ
โอ
หนึ่งถึงสามสิบหก
้
ใช่ไหมหนึ่งถึงสามสิบหกความจริงน่าจะหาอีกสามคนนะจะได้สามสิบเก้าพอดีนะอ่ะเดี๋ยวให้สามคนฮะ อ๋อนี่อีกสามคนเป็นสามสิบเก้าเออ
เออ เออ
นี่นะอ่ะเดี๋ยวให้ปรึกษากันสามคนว่า ชอบเลขอะไรที่สุดหนึ่งถึงสามสิบหก
ไม่ปรึกษาเรื่องเรื่องมาหนึ่งเลข
หนึ่งเลขครับ
แต่ละคนนะคะ
อ่ะแล้วครับผมนะสำหรับช่วงนี้ก็
เอามาบวก เอาเลขหนึ่งตัวบวกกันเอ้ยเลขเลขกี่ตัวก็ได้มาบวกกัน
อ๋อได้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 โอเค
ไม่เกินยี่สิบไม่เกินยี่สิบ
ก็มาเลย
อ้าว
สิบสอง
เอาละครับเป็นคำตอบ
เฮ้ยเอาใหม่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 
เอา
อย่านึกดิ
เอา
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่มีการแบบว่า
อย่าคิดอย่าคิดดิเอาเลขอะไรก็ได้
เนี่ยพวกเราเป็นพวกที่หน่อยอะ แค่จับเลขยังไง
น้อย เราชอบเรามนชอบเลขสอง
สอง
อ๋อ
ครับ
เลขแปด
อ่า
สิบใช่
อ่า
อ่ะแปดสิบสองครับผมนะฮะไม่
สิบเจ็ด
อะไรนะ
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดคือใครครับสิบ
เราเป็นสิบเจ็ด
เอ๊
เจ็ดนะครับผมนี่นะฮะเป็นผู้โชคดีของเรานะฮะเดี๋ยวจบรายการนะครับ
ะ
เราจะนะครับเอาผ้าผูกตาเขานะฮะแล้วก็ขึ้นรถตู้นะครับ ต้องดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเป็นผู้โชคดีครับเดมีนกีแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมมิวสิกวิดีโอนี้ก่อนช่วงหน้าจะมีโชว์มาฝากด้วยนะครับตอนนี้ไปชมเลยเพลงหน่วงจาก Room สามสิบเก้า ครับ
และเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน